ออกไปข้างนอกระวังฝนตกไม่สบาย ไม่สวมใส่สร้อยทองของมีค่า เพราะเสี่ยงกลัวโจรปล้น แต่ยุคดิจิทัลแบบนี้อยู่บ้านเฉยๆ ภัยร้ายก็เข้ามาส่งถึงบ้านได้ เผลอๆ หนักกว่าโจรปล้นอีก สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิญ Panraphee เดี๋ยวนี้เราแทบจะไม่ต้องออกนอกบ้านให้เสี่ยงติดเชื้อกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีมีบริการดีๆมากมายอ่ะอยากกินพิซซ่าก็โทรสั่งเดี๋ยวก็มา อยากซื้อเสื้อผ้าก็ไม่ต้องเดินห้าง กดซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ได้เลย แต่ ก็มีเรื่องร้ายๆที่เราต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีภัยเดี๋ยวนี้มาหาแบบชนิดที่ส่งตรงถึงบ้านเราเลย หรือว่าบางทีเราเผลอพลาดนิดเดียว ความเสียหายก็มาถึงตัวเราเลยล่ะค่ะ วันนี้ Digital Thailand ก็เลยรวบรวมข้อมูลของภัยโซเชียลใกล้ตัวที่อาจจะมาเคาะประตูมาหาเราถึงหน้าบ้าน รู้ไว้จะได้ไม่พลาด เปิดประตูให้โจรปล้นทรัพย์เราได้ มีมุกอะไรบ้าง เรารวบรวมไว้แล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ภัยแรก มุกตื้นๆ ทำทีว่าเป็นขนส่งมาส่งพัสดุ โลกเปลี่ยนไป อยู่บ้านก็ซื้อของออนไลน์ได้ แถมยิ่งช่วง work from home ตามบ้าน ตามที่พัก ก็ยังสั่งซื้อของออนไลน์กันเต็มไปหมด และนี่เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของกลโกงมิจฉาชีพ จนไปรษณีย์ไทยต้องออกมาประกาศเตือน ถึงกลโกงมิจฉาชีพที่หลอกให้เซ็นรับพัสดุที่อาจเป็นสิ่งของที่ผิดกฎหมาย พร้อมจัดฉากเป็นตำรวจปลอม เข้าขอตรวจสิ่งของ โดยไปรษณีย์ไทยเตือน หากไม่ได้สั่งห้ามรับสิ่งของเด็ดขาดนะครับ ทางที่ดีก่อนเดินออกไปรับของ ให้เราดูอยู่ไกลๆก่อนนะครับ ว่าคนที่มาส่งของใช่บุรุษไปรษณีย์ตัวจริงหรือเปล่า แล้วตะโกนถามว่ามาส่งของให้ใคร ถ้าไม่ใช่ชื่อสมาชิกในบ้านเรา ก็อย่าเสี่ยงออกไปรับจะดีกว่านะครับ
ส่วนเรื่องนี้มิจฉาชีพก็ยังคงใช้มุกสมอ้างเป็นไปรษณีย์ไทยนะคะ แต่คราวนี้ไม่ได้มาเคาะประตูหน้าบ้านเรา แต่เขาจะมาทางอีเมล ซึ่งก็เนียนมากๆ
เรื่องเนี้ยทีมงาน Digital Thailand เจอมากับตัว แต่ว่าไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ โดยเขาจะส่งอีเมลมาว่าหมายเลขพัสดุนี้ยังไม่ได้จัดส่งด้วยเหตุผลที่ว่าที่อยู่ไม่ถูกต้อง ซึ่งอีเมลนี้จะหลอกให้เหยื่อกดคลิกที่ปุ่มนี้ ปุ่มคลิกที่นี่เพื่อแก้ไขที่อยู่ของคุณ แต่มีโลโก้ไปรษณีย์ไทยแบบนี้ ก็ไม่ได้แปลว่านี่เป็นเมลจากไปรษณีย์ของจริงนะคะ สังเกตได้จากชื่ออีเมลหลัง at sign ค่ะ ที่จะดูทะแม่งทะแม่งแปลกๆ ซึ่งก็จะเป็นเมลปลอมนะคะ เพราะอีเมลของไปรษณีย์ไทยแท้ๆ ต้องชื่อ postalcare at thailandpost dot com ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอีเมลอะไร จะมามุกไหน ยิ่งแนบลิงก์หรือว่ามีปุ่มให้กดคลิก ขอให้เราตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ เพราะอาจจะเจอกับเว็บ phishing หลอกให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวด้วยมือของเราเอง แล้วนำข้อมูลของเราไปทำธุรกรรมทางการเงิน เผลอๆ ดูดเงินเราจนหมดบัญชีได้เลยล่ะค่ะ ระวังให้ดีนะคะ
และใครบ้างล่ะคะที่ไม่อยากจะโชคดีถูกรางวัล ในยุคนี้มิจฉาชีพก็สามารถให้โชคเราได้ด้วยนะ แต่ นี่คือโชคดีทิพย์ และนี่ก็คือกลโกงที่สามระวังเว็บไซต์ปลอมแอบอ้างแจกรางวัลนะคะ โดยมิจฉาชีพจะแอบอ้างให้เหยื่อตอบแบบสอบถามเพื่อลุ้นรางวัลเป็นสมาร์ทโฟนหรือบัตรรางวัลต่างๆ ฟรี โดยมีผู้หลงเชื่อเข้าใจผิดมาแล้วเป็นจำนวนมากค่ะ หากเราต้องการตรวจสอบว่าข้อมูลเหล่านี้จริงหรือหลอก เช่นของไปรษณีย์ไทย ก็สามารถเข้าไปดูประกาศได้ที่ช่องทาง Official ของเขาเลยนะคะ ซึ่งทางไปรษณีย์ไทยเขาก็ได้รวบรวมประกาศเตือนผู้ใช้บริการ อย่าหลงเชื่อข้อมูลปลอม ข่าวปลอม รวมถึงหลายเคส หลายข่าวมาให้แล้วด้วยค่ะ ตรวจสอบก่อนซะหน่อย จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพยุคดิจิทัลนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่โดนแอบอ้าง บริษัทและบริการอื่นๆ ก็โดนใช้ชื่อใช้โลโก้ไปแอบอ้างเช่นกัน อย่างเช่นนี่เลยค่ะ มีเพื่อนส่งลิงก์แปลกๆมาหาเรา มีข้อความเชิญชวนว่า Amazon ฉลองครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี Amazon ขอมอบของขวัญฟรีสำหรับทุกคนอะอะเห็นลิงก์แจกของฟรีแล้วอย่าเพิ่งคลิกนะคะ ตั้งสติแป๊บ เพราะนี่อาจจะเป็นการหลอกลวง คลิกแล้วพาเราไปเว็บ phishing ซึ่งก็คือเว็บที่ทำปลอมๆขึ้นมาหน้าตาเลียนแบบของจริง แต่เป็นการหลอกให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว รวมถึงชื่อบัญชีและรหัสผ่านด้วย แล้วก็ขโมยข้อมูลเหล่านั้นไปสวมรอย หรือไปทำธุรกรรมใดๆแทนตัวเรา แถมของขวัญที่เราจะได้รับอาจจะไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นไวรัสมัลแวร์แถมมาด้วยก็ได้นะคะ ฉะนั้นให้เอ๊ะ แล้วคิดอยู่เสมอว่าของฟรีมันมีอยู่จริงหรือ รอบคอบก่อนคลิกนะคะ แล้วคุณผู้ชมเคยเจอแบบนี้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ Panraphee คุณมีพัสดุตกค้าง รบกวนโอนเงินเพื่อรับของด้วยนะคะ
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้สั่งของไว้ ก็ไม่ต้องไปคุยต่อเลยนะคะ เพราะเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพ หรือที่เราหลายๆคนก็เรียกกันว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์คือกลโกง โดยมิจฉาชีพก็จะติดต่อหาเหยื่อผ่านทางโทรศัพท์ อย่างเช่น โทรมาหลอกว่ามียอดโอนเข้าบัญชีผิดมาหาเรา หมายศาลสั่งฟ้อง หรือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต มีภาษีต้องจ่าย มีสินเชื่อกู้ยืมเงิน หรือจะอ้างว่าคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล และแอบอ้างว่าเป็นไปรษณีย์ ซึ่งถ้าเจอสายโทรศัพท์เหล่านี้ ให้คิดทบทวนว่าเราเคยทำธุรกรรมอย่างที่กล่าวอ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แล้วแล้วก็ให้รีบวางสายทันทีเลยนะคะ อย่าเผลอไปให้ข้อมูลเลขบัตรประชาชน เลขบัญชีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ เพราะเป็นข้อมูลสำคัญที่มิจฉาชีพสามารถสวมรอยเป็นตัวเรา แล้วก็รีเซ็ตปิดบัญชีธนาคารเราได้เลยค่ะ โดยคุณละมูลโอสถานนท์ก็เคยรับสายโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ว่าโชคยังเข้าข้าง เพราะคุณละมูลรู้ทันนะคะ
เขาโทรมาเหมือนกับเสียงอัดเทปคุณมีพัสดุขอให้คุณนะมารับพัสดุที่ไปรษณีย์ไทยเพราะว่าดูข่าวทุกวันทีนี้เอ๊ะเอะใจว่าเราเคยฟังข่าวข่าว เขาแจ้งมาบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะโทรมาที่บ้านว่าให้ไปรับของที่ไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไปรษณีย์ไทยเขาไม่มีการโทรมาแจ้งว่าคุณมีพัสดุนะ ถ้าเขามาส่งถ้าไม่เจอคนอยู่ที่บ้านเขาก็จะเขียนใบแจ้งไว้ว่าให้เราไปรับเอง ป้าก็เลยว่าสงสัยโดนหลอกแน่ ก็ไม่เชื่อค่ะ
ซึ่งมุกของแก๊ง call center ก็มีการอัปเดตให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยอยู่เสมอๆค่ะ อย่างเช่น ช่วงที่มีการระบาดของ covid-19 ข้อความในการโทรหาเหยื่อจึงเป็นแบบนี้
เนื่องจากผลกระทบของโรคระบาดรัฐบาลไทยได้ตัดสินใจที่จะออกเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านบาท หลังจากที่รัฐบาลไทยประเมินแล้ว คุณสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินกู้ สองแสน บาท รัฐบาลไทยจะส่งลิงก์เพื่อรับเงินกู้ภายใน ห้า นาที โปรดตรวจสอบ
หลายคนก็อาจจะเคยเจอแล้วนะคะ นี่เป็นโทรศัพท์ที่โทรมาหาเอิญเองเลยค่ะ รับปุ๊บรู้ทันทีเลยค่ะว่าแน่มาและการหลอกลวง เอิญก็เลยบันทึกหน้าจอพร้อมกับบันทึกเสียงมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนี่แหละค่ะ ใครเจอแบบนี้ก็รีบวางสายไปเลย อย่าไปใส่ใจนะคะ และติดตามอัปเดตจากรายการของเรา เราก็จะคอยมาบอกเล่าถึงภัยใหม่ๆกันอยู่เสมอๆค่ะ แล้วมิจฉาชีพก็ไม่ใช่แค่โทรศัพท์มากวนใจแบบนี้นะคะ เพราะเขามีทั้งการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ส่งมาทาง Facebook ไอ จี อีเมล ให้เหยื่อหลงคลิก เพื่อที่จะหลอกขอข้อมูลหรือว่าปล่อยไวรัสมาแวร์ก็ได้ ถ้าเราเผลอคลิกแบบไม่คิดก่อน กรอกข้อมูลไปแล้วแล้วก็อันเนี้ยเสร็จโจรของแท้เลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากจะเจอกับสายแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ สายปล่อยเงินกู้ สายขายของโทรมากวนใจ วิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือใช้แอปนี้เลย
แอป Who's Call เป็นแอปพลิเคชันที่บอกได้ว่าเบอร์ที่โทรมาหาเราหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มานั้นคือใคร ถ้าในระบบมีการบันทึกเบอร์นั้นไว้ อย่างเช่น โชว์ว่าเป็นเบอร์เงินกู้ เบอร์ขายของ และเบอร์โทรบริการต่างๆ โทรเข้ามาหาเรา ซึ่งแหล่งข้อมูลในแอป Who's Call เขาก็คือผู้ใช้งานที่ช่วยกันบันทึกว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ใคร เช่น คุณอิ๋วได้รับสายโทรศัพท์บริการเงินกู้นอกระบบ ซึ่งเธอก็รู้สึกรำคาญมาก และก็ไม่อยากให้เพื่อนๆหรือว่าใครๆเผลอรับแล้วเจอเหมือนกัน เธอก็แค่กดบันทึกเบอร์โทรเหล่านี้ลงในแอป Who's Call ว่าเบอร์เนี้ยคือเบอร์เงินกู้ เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครๆที่โหลดแอป Who's Call ไว้ในมือถือ เจอเบอร์นี้โทรเข้ามา ระบบก็จะโชว์ว่าเงินกู้ เห็นแบบนี้ก็จะได้ไม่รับสายให้เสียเวลาแล้วก็รำคาญใจกันนะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยเราระวังเบอร์แปลกๆที่โทรเข้ามาแล้ว แอป Who's Call ยังบล็อกเบอร์ที่เราไม่ต้องการรับสายได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโหลดแอป Who's Call ไว้บนมือถือได้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้ฟรี แต่ถ้าอยากได้การป้องกันระดับพรีเมียม แล้วก็ลบโฆษณาก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเติมกันสักนิดนะคะ
ส่วนเรื่องเตือนภัยนี้ก็คือ สั่งซื้อของออนไลน์แล้วได้จริง ไม่โดนโกง ไม่โดนหลอกค่ะ แต่แน่ใจเหรอว่าเราจะปลอดภัย เพราะช่วงนี้โควิดก็อยู่รอบๆตัวเรา จะรับของจากใครแต่ละทีก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยอีกหลายๆเท่าเลยนะคะ เพื่อตัวเองและก็คนที่เรารักค่ะ
เพราะอันตรายมาหาเราถึงบ้านได้ Digital Thailand จึงมี How to วิธีรับของยังไงให้ปลอดภัยจากเชื้อ covid-19 ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มกันที่กล่องพัสดุและซองจดหมายนะครับ เป็นสิ่งของที่มาจากหลายสถานที่ ถ้าไม่ทำความสะอาดอาจจะเจอโควิดได้นะครับ ดังนั้นได้ของมาปุ๊บ วางฆ่าเชื้อไว้ก่อน โดยก่อนที่เราจะนำกล่องพัสดุหรือซองจดหมายเข้าบ้านเรา ก็ให้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่กล่องหรือที่ซองก่อนนะครับ บางบ้านตากแดดทิ้งไว้นอกบ้าน หรือในห้องแยกอาจจะสักสองวัน แต่ถ้าหากพัสดุจดหมายชิ้นไหนที่ทิ้งไว้ก่อนไม่ได้จริงๆ ก็ให้เช็ดทำความสะอาดกล่องให้เรียบร้อยก่อนจับต้องนะครับ แกะกล่องแกะซองเสร็จแล้วเอาของออกมา บางคนตัดใจทิ้งกล่องทิ้งซองจดหมายไปเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะทิ้งกล่องและซอง ก็อย่าลืมแกะหรือลบที่อยู่ของเราออกด้วยนะครับ เผื่อใครเก็บได้เขาจะได้ทั้งชื่อ เบอร์โทรที่อยู่ข้อมูลสำคัญในการส่งของจะหลุดออกไป เผลอๆมิจฉาชีพเก็บได้งานเข้าระวังโดนเอาข้อมูลไปทำธุรกรรมการเงิน หรือติดต่อมาหลอกเราต่อก็ได้นะครับ
ส่วนอาหารการกิน ถ้าเป็นอาหารให้ทำความสะอาดกล่องหรือถุงที่ใส่อาหารมาซะก่อนนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะต้องฉีดแอลกอฮอล์รอบๆถุง แล้วก็ต้องระวังอย่าให้โดนอาหารของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราทานแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยซะอย่างนั้น หรือถ้าใครมีเครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ซี ก็สามารถเอาทั้งกล่องเข้าเครื่องเพื่อทำความสะอาดเชื้อบริเวณรอบๆนอกกล่อง หรือว่าถุงอาหารได้เช่นกันนะคะทำความสะอาดถุงแล้วก็กล่องภายนอกเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะให้ดีก็เทใส่ภาชนะที่สะอาดของเรา แล้วก็ทิ้งถุงทิ้งกล่องนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้ถุงหรือว่ากล่องที่ใส่อาหารมาโดนภาชนะของเราค่ะ เพราะอาจจะนำเชื้อโรคมาป้ายบนจานข้าวของเราก็ได้นะคะ แล้วมือของเราที่จับโดนถุงหรือว่ากล่องที่ห่ออาหารมา ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ และก่อนจะทานให้นำเอาอาหารไปอุ่นให้ร้อนๆกันก่อนนะคะ จะได้ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ได้ทานอาหารร้อนๆ อร่อยๆด้วยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อจัดการทำความสะอาดฆ่าเชื้อกับพัสดุซองจดหมายอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมล้างมือของเรากันด้วยนะคะ อาจจะด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ จะได้เป็นการฆ่าเชื้อโรคที่มือเราที่ไปสัมผัสสิ่งต่างๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเตือนภัยใกล้ตัวที่มาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน รู้แล้วจะได้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ